มาถึงบริเวณที่เป็นจุดน้ำพุร้อนครับ โอ้ตรงนี้เป็น มีไอโพยพุ่งมากมายนะครับ กลายเป็นหมอกหนานะครับ โอ้สวยจริงๆบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ที่เมืองปายแม่ฮ่องสอน ด้านนู้นก็มีอีกจุดครับ พุ่งขึ้นมาจาก ป่าด้านนู้นนะฮะ แต่นี่ครับดูโอ้โห ในแสงแดดนะครับโอ้โหแบบ สวยจริงๆครับผม ตรงนี้ก็เป็นลำธารมีโขดหินเรียงรายนะครับ น้ำนี่เป็นน้ำอุ่นนะครับไหลลงไปด้านล่างให้อาบกัน นี่ครับด้านหน้าของ บ่อน้ำร้อนนะครับ อุณหภูมิน้ำในบ่อ 80 องศาก็เกือบใกล้จุดเดือดนะฮะ แล้วก็มี ตรงนี้จะต้ม ไข่ได้นะครับ นี่ครับ ไข่อยู่ในน้ำ แต่ขอบอกก่อนว่า ต้มไข่ในน้ำร้อนนี่ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับกว่าจะสุกต้องใช้เวลาพอสมควร ถ้าใครเวลาน้อยนี่ก็อาจจะ ข้ามกิจกรรมนี้ไปได้ นี่ครับ น้ำพุร้อนท่าปายด้านนู้นก็เป็น แนวหินและลำน้ำนะครับลำธารไหลไปด้านนู้น ลอยอยู่ในสายหมอกครับยามเช้า อ๋อตรงนี้เป็นจุดที่มีตะกร้าให้ยืมนะ นี่ครับตะกร้าต้มไข่ แล้วก็ไม้ไผ่ ห้ามใช้ถุงพลาสติกต้มไข่นะฮะ แล้วก็ห้ามทานอาหารที่นี่ ครับป้ายโป่งน้ำร้อนท่าปาย
โยโยโย
นั่งรอไข่สุกก่อน
ดูลำธารที่มีความอุ่นนะครับแล้วก็ไหลมาจากน้ำพุร้อน ทำให้มีควัน พวยพุ่งออกมาครับนี่เป็นไอร้อนนะครับไม่ใช่ไอเย็น นะครับขึ้นมาจากโขดหิน สวยงามมากครับ ยิ่งหน้าหนาวแบบนี้ไอยิ่งชัดมากครับวันนี้ ที่เมืองปายอากาศหนาวมากเลยครับ นี่ก็เวลาใกล้จะมาเที่ยงแล้วแต่ว่า ยังเย็นเฉียบอยู่นะฮะนี่ครับดูไอร้อนเจออากาศเย็นก็เป็นไอพวยพุ่งขึ้นมา สุดยอดครับบรรยากาศ ไม่ใช่ลำธารธรรมดาครับแต่เป็นลำธารอุ่น ร้อน แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับจากโป่งน้ำร้อนท่าปาย เมืองปายครับ สวัสดีครับ